สวัสดีค่ะ ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรม ANGLE Offset นะคะ ของกล้อง Total Station TOPCON GM ห้าสิบสอง ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเข้าใช้งานกันเลยค่ะ โปรแกรม ANGLE Offset นะคะ เป็นโปรแกรมหาค่าระยะราบของจุดกึ่งกลางของวัตถุค่ะ โดยที่เราไม่สามารถนำเป้าปริซึมไปตั้งหรือวางตำแหน่งจุดกึ่งกลางของวัตถุนั้นได้โดยตรงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะหาค่าจุดกึ่งกลางของต้นเสาภายในร้านนะคะ แต่เราไม่สามารถนำตัวเป้าปริซึมนะคะ ไปวางยังตำแหน่งจุดกึ่งกลางของต้นเสาได้ค่ะ แต่เรานะคะจะนำเป้าปริซึมไปวางยังตำแหน่งด้านซ้ายหรือด้านขวาของต้นเสาภายในร้านของเราแทนนะคะ โดยที่แกนกลางของเป้าปริซึมนะคะ จะต้องอยู่จุดกึ่งกลางของต้นเสาค่ะ ในการเข้าใช้งานนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เรากดไปที่ปุ่มหมายเลขหนึ่งหรือปุ่มยิงระยะนะคะ จากนั้นนะคะให้เราทำการเปลี่ยนเพจโดยกดที่ เอฟ สี่ ค่ะ และกดที่ เอฟ หนึ่ง Offset ค่ะ และเลือกที่ เอฟ หนึ่ง ANGLE Offset ค่ะ เมื่อเข้ามาที่หน้านี้นะคะ ให้เราทำการเล็งตัวกล้องไปยังเป้าปริซึมที่เรานำไปวางตำแหน่งด้านขวาของต้นเสานะคะ เมื่อเราเล็งตัวกล้องตรงกับเป้าปริซึมแล้วนะคะ ให้เรากดเมตรที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ค่าระยะจากจุดตั้งกล้องไปยังเป้าปริซึมนะคะ ให้เราดูที่ค่า เอช ดี นะคะ จะอยู่ที่หนึ่งเมตรเจ็ดสิบแปดเซนกับอีกแปดมิลนะคะ เอช อาร์ นะคะ จะเป็นค่ามุมองศาในแนวราบนะคะ ถ้าเรานะคะต้องการดูค่าระยะราบนะคะ ให้เรากดที่ปุ่มสามเหลี่ยมปุ่มยิงระยะค่ะ วี ดี ตรงนี้นะคะ จะเป็นค่าระยะในแนวดิ่งนะคะ และกดปุ่มยิงระยะอีกหนึ่งครั้งค่ะ เอส ดี ตรงนี้นะคะ จะเป็นค่าระยะราบของจุดกึ่งกลางต้นเสานะคะ อยู่ที่หนึ่งเมตรแปดสิบเซนกับอีกเจ็ดมิลนะคะ ค่ะ แล้วนี่นะคะก็คือวิธีการใช้งานโปรแกรม ANGLE Offset นะคะ ของกล้อง Total Station TOPCON GM ห้าสิบสอง ค่ะ สำหรับการใช้งานโปรแกรมอื่นจะมีในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับกล้อง Total Station TOPCON GM ห้าสิบสอง ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทพร้อมอุปกรณ์ครบชุดค่ะ สินค้ารับประกัน หนึ่ง ปี ฟรี calibrate สองครั้งภายใน หนึ่ง ปีค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจที่จะเข้ามาดูตัวกล้อง สามารถเข้ามาได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิต หน้าร้านของเราจะตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตนครนายกคลองสอง หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง หก แปด ห้า สี่ หรืออีกหนึ่งช่องทางเพิ่มเติม add ไลน์ เอส ไอ อาร์ เอส ไอ เก้าเก้า ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะ